ถึงไทยมื้อแรกสิ่งที่ต้องเฮ็ดนะคะ คือเฮาต้องเอาของฝากที่เฮาซื้อมาจากเกาหลีของฝากที่ลูกเขยเขาแต่งไว้เรียบร้อยมาส่งให้อีแม่กับอีพ่ออยู่สกลนคร ณ เวลานี้คือ ดิฉันกับน้องสาวมาที่เมกะบางนาเพราะว่ามีไปรษณีย์อยู่นี่เนาะค่ะ จะส่งไปรษณีย์นั่นแหละชูเจ้า ข้างในก็คือมีขนมนิดหน่อยแล้วก็มีโสมสด เอาโสมสดกลับมาคือเก่าไปถามมัน ขนส่งสีส้ม เขาบอกว่าประมาณสามวันถึง อ่ะ คิดว่ามันช้าเนาะกะมูฟค่ะ มูฟมาหาไปรษณีย์ไทย ไปรษณีย์ไทยก็บอกอีกว่าสามมื้อฮอดคือเก่าเลยตัดสินใจส่งที่ไปรษณีย์ไทยดีกว่า กะ แต่งของทุกสิ่งอย่างมาเนาะค่ะ อย่างที่เห็นนั่นล่ะ คือมาถึงเราไม่ได้รู้ก่อนล่วงหน้าเนาะทุกคนว่าเหตุการณ์อิหยังสิเกิดขึ้นเนาะค่ะเรากะว่าจะมาย่างคลายเครียดหาหยังกินผ่อนคลายสมอง เพราะว่าเฮาอยู่เกาหลีเฮาก็บ่ค่อยได้ไปไสเนาะเฮากลับมาไทยเฮาก็แบบว่าอุ๊ยขอเดินห้างหน่อย ขอกินอะไรอร่อยๆที่เราอยากจะกิน แต่ว่าเฮาก็มาส่งของให้อีแม่กับอีพ่อก่อนส่งวิตามินส่งโสมส่งขนม ซึ่งกระเป๋าเดินทางที่กลับมาจากเกาหลีอ่ะบ่มีหยังเด้ซุมเจ้าแต่ของฝากนี่ล่ะมีแค่นี้ล่ะค่ะ กระเป๋าสองใบน้ำหนักก็ไม่ได้เยอะนะก็คือกลับมาแบบเหลือเฟือบักคักเลย นี่ก็คือเบนก็ยังปรับตัวบ่ทันได้นะทุกคน ตื่นขึ้นก็เป็นแบบเฮ้ยทำไมหน้าเราบวม ความที่อยู่เกาหลีบ่ค่อยกินเค็มค่ะบ่ค่อยกินเผ็ดตื่นขึ้นมามื้อนี้หน้าก็บวม โตก็บวมอากาศก็ร้อน ขณะที่กำลังพากย์เสียงอยู่นี่นะคะ เบนก็รู้สึกว่าอาการภูมิแพ้กำเริบไม่ค่อยสบาย จามแบบจามแบบฝุ่นหลายแฮงปกติอยู่แต่ในบ้านบ่ค่อยออกข้างนอกแม่นบ่พอกลับไทยก็มาเดินข้างนอกโอ้โหจามแบบ จามจนซิลิโคนข่อยสิหลุดออกจากดังแหมซุมเจ้า ก็ส่งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเฮาก็ย่างไปหาอีหยังกิน กาแฟนกแก้วเก๋ๆเดินกินในห้างเก๋ๆค่ะ คนมันเก๋เนาะซุมเจ้าเนาะมาจากเกาหลี ว่าสิได้กินอันตำบักหุ่งแซ่บๆแม่นบ่มื้อนี้อุ้ยได้กินแท้ๆแฟนน้องสาวว่า อันอยากกินอาหารเกาหลีแหมว่าซั่นเธอที่เมกะบางนาน่ะมันมีร้านอาหารเกาหลีอยู่ ร้านหนึ่งเป็นร้านประจำที่เวลาอยู่กับพี่ช้างพี่ช้างมาไทยสิพานางมากินนี่ตลอดนะคะ เป็นร้านอาหารเป็นจาจามยอนเป็นจำปงนะคะจำปงบับคือแบบว่าซุปจำปงแล้วก็มีข้าวอาหารเป็นเซตราคาไม่แพงทุกคนราคาน่ารัก มายามใดก็มากินตลอดนะคะ แต่ว่าบ่ได้คิดว่าสิได้มากินไวปานนี้กลับจากเกาหลีมากินอาหารเกาหลีงงมาก หลังจากที่เฮากินแล้วเรียบร้อยนะคะเฮาก็มาย่างเลาะย่างเลาะนี่บ่ได้ซื้อหยังเด้ซุมเจ้าบ่ได้ช้อปปิ้งอิหยังเลย รู้สึกว่าเวียนหัวว่าซั่นสงสัยเฮาสิกินมันเกินไปหรือเปล่าน้องสาวว่าเบนก็เลยว่า น่าจะไม่ใช่นะหันไปเบิ่งฮาวผ้าซุมเจ้า เบนเห็นฮาวผ้าน่ะแกว่งบักคักเลย แกว่งแรงมากเบนก็เลยว่า เบนว่าแผ่นดินไหวพี่หญิงก็เลยว่า พูดว่าแผ่นดินไหวเท่านั้นแหละ แตกบึ้มออกมาแบบที่ทุกคนเห็นนี่แหละค่ะ ก็อัดคลิปไว้อยู่ประมาณหนึ่งเนาะเออเอามาลงภาพบรรยากาศเอามาลงให้ทุกคนได้เห็นเนาะค่ะ แตกออกมาแบบข่อยว่าแม่นอัน มดแตกฮังนะแม่ซุมเจ้าให้ฝรั่งอันนึงกำลังนั่งกินสเต็กอยู่ กินสเต็กจานนั้นบ่คันเบิด ให้ออกจากร้านแม่นบ่เขาให้ move โตออกมาจากร้านเล่าถือถ้วยถ้วยสเต็กนะซุมเจ้ามานั่งกินอยู่ข้างนอกอันข้างนอกหน้าห้างนะแม่กินด้วยความหิวโหย กินด้วยความเป็นตาอีตนเฮาก็สิคือแบบเสียดายล่ะซุมเจ้าก็สิเทิงหิวพร้อมหั่นล่ะเออ ไม่เป็นไรไม่ได้ว่ากันเนาะสถานการณ์มันฉุกเฉิน มันเกิดอุบัติเหตุบ่มีไผคาดคิดคาดการณ์ว่าสิเกิดแบบนี้ขึ้นมาซุเฮาน่ะจอดอยู่ใต้ดินก็พยายามฟ้าวแล่นไปหารถแล้วก็ฟ้าวกลับบ้านเพราะว่าเฮาฮู้เลยค่ะว่ารถติดแน่นอนซอยบ้านซุมเบนน่ะรถติดคักมันต้องทะลุออกมาลาซานน่ะทุกคนลาซานคือติดมากเพราะว่าเด็กน้อยอ่ะกำลังเลิกเรียนหลบอยู่อเวนิวพักหนึ่งค่ะ แล้วก็กลับมาคอนโดคนเห็นอันนี้ไหมกระเฉาะออกมานี่คือสระว่ายน้ำที่อยู่ติดกับพื้นนะเฉาะออกมาแบบพื้นคอนโดติเปียกหมดเลย เป็นตาย่านบักคักแต่ดีค่ะ โชคดีคือคอนโดเบนอะมันแข็งแรง เป็นคอนโด แปด ชั้น และเบนอะอยู่ชั้นที่สองไผเป็นหยังค่ะ คอนโดกับบ่บุบสลายบ่มีฮอยแตกร้าว คอนโดแข็งแรงมากแรงก็คือหมูกระทะซะ เอาจบ เพราะว่าเราไม่อยากอยู่ในคอนโดเราก็เลยพากันออกไปกินหมูกระทะ ร้านหมูกระทะกับคนเต็ม เพราะว่าเขาก็บ่อยากอยู่บ้านคือกันนะนะพอเดึกๆมาเบนกลับมาฮอดบ้านเนาะกำลังสิแบบว่าเมียนห้องเมียนหยัง โอปากับอ่าออมมาเลิกงานกลับมาพอดีโทรมาถามสารทุกข์สุขดิบค่ะ ปลอดภัย